สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ sportpool ครับ วันนี้ครับวันพฤหัสบดีครับ30 กันยายนนะครับ วันสุดท้ายของเดือนละก็มาลุ้นกันที่ฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับในค่ำคืนนี้มีทั้ง 2 รายการเลยทั้งยูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมจะเลือกมา 1 คู่เป็นเกมระหว่างเฟเนบาเช่พบกับ โอลิมเปียกอสนะครับมองว่าคู่นี้น่าสนใจเดี๋ยวมาวิเคราะห์วิจารณ์กันแต่ว่าก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่อยากติดตาม ทัศนะทีเด็ดจากผมเพิ่มเติมทุกวันนะครับก็ add ไลน์เข้ามาครับ @88sunny นะครับพิมพ์ 88 sunny แล้วใส่แอดนำหน้า พอ add มาแล้วสมัครกับเว็บ MM88NEW นะครับเท่านี้เองง่ายๆคุณก็จะได้ ทั้งตัวเบอร์ตองแล้วก็ตัวอื่นนะครับส่งตรงถึงมือคุณนะครับเป็นตัวทีเด็ดในแต่ละวันที่ผมคัดแจก ให้ทุกวันเลยนะครับแล้วก็คุณจะได้เว็บดีๆไว้ใช้งานด้วยที่นี่เป็นเว็บที่ปลอดภัย 100% นะครับสมัครตอนนี้บอกว่ามาจากคลิปของซันนี่คุณจะได้เครดิตเพิ่มอีก50 บาทนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ add ไลน์เข้ามาที่ @88sunny นะครับวันนี้ เกมระหว่างเฟเนบาเช่นะครับกับโอลิมเปียกอส ก็เป็นเกมในกลุ่ม D นะครับ คือเฟเนบาเช่เนี่ยอาจจะดูแบบชื่อชั้นดีกว่าแล้วก็ ตอนนี้มีตัวดังก็คือเมซุตโอซิลนะครับเล่นที่นี่ แต่ว่ามาตรฐานฟุตบอลลีกตุรกีครับผมมองว่านี่เป็นสิ่งที่ ช่วงหลังๆมันตกลงไปนะครับคือเวลาไปสู้กับทีมอื่นในยุโรปนะก็ดูจะไม่ค่อยได้เปรียบเขาเท่าไหร่โอลิมเปียกอสเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับผลงานดี นะครับเกมรับเหนียวแน่นมีประตูอย่างโทมัสวาสลิกนะครับตัวทีมชาติเช็ก นะฮะแนวรุกก็มีอย่างโรนี่โลเปสนะครับ เฮนรี่ออนเยกูรูเป็น2คนที่เคยเล่นให้กับโมนาโกแล้วก็มีกองหน้าติกินโยนะครับที่เคยอยู่ปอโต้ตอนนี้ก็ฟอร์มดีด้วยนะครับเชื่อว่าเกมนี้นะครับ เฟเนบาเช่เล่นในบ้านก็จริงแต่ว่า ผมมองว่าโดยรวมศักยภาพไม่ได้ดีกว่า โอลิมเปียกอสเท่าไหร่นักนะครับ เชียร์โอลิมเปียกอสครับคู่นี้เรทเอาเฟเนบาเช่ต่อ 0.25 ครับต่อแค่ในฐานะเจ้าบ้านเท่านั้นแต่ผมเชื่อว่าเล่นออกมาจริงๆเนี่ย กอสน่าจะสู้ได้ดีเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะบุกมาชนะได้ด้วยนะครับคู่นี้นะครับชอบโอลิมเปียกอสนะครับฝากไว้1ตัวครับจากฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับขอให้โชคดีทุกท่านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ